สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงอัปเดตต่างๆ ที่เขามีการพูดในงานเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมสรุปมาให้ฟังกัน ส่วนแรกนะครับมาเริ่มกันเลยไม่รอช้านะ อัปเดตต่างๆ ที่เคยมีประกาศไปแล้วนั่นเองครับ อย่างแรกก็คือ Atoraxxion เนาะจะเป็น dungeon ที่ลงเป็นตี้ได้นะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 4 ทีมด้วยกัน มีพูดถึงเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ที่เขาเปิดให้บริการแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปให้บริการเซิร์ฟ NAEU โดยตรงนะ แล้วก็มีการฉลอง collab กับนักร้องในญี่ปุ่นด้วย เนื่องในโอกาสครบรอบนะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปเปิดฟังกันเองนะ ตรงนี้ผมก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน ส่วนที่2นะครับ อันนี้คือส่วนที่สำคัญมากๆ แล้วก็มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละเรื่องเนาะ อัปเดตในอนาคตแบบลง detail ว่าอะไรจะมาเมื่อไหร่กันบ้างนะ วันที่ก็จะอิงตามเซิร์ฟเกาหลีเป็นหลักนะครับ เซิร์ฟอื่นๆอาจจะมี delay อาจจะ 1 สัปดาห์นะครับ หรือว่าถ้างานแปลเยอะๆหน่อยก็อาจจะเป็นเดือนได้เหมือนกัน อย่างแรกเลยนะครับคือเซิร์ฟซีซั่นฤดูร้อนจะมาในวันที่ 29 มิถุนายนแล้ว ก็คงมาพร้อมๆกันทุกเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละครับอันนี้จุดประสงค์ของเซิร์ฟซีซั่นเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ผู้เล่นใหม่ได้ทำของตามผู้เล่นเก่าได้เร็วขึ้นนะครับ ในซีซั่นที่ผ่านๆมาก็มีความพยายามอัปเดตระบบต่างๆ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะ อย่างที่เราจะเห็นกันถ้าคุณเคยได้เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับสำหรับซีซั่นฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีระบบเพิ่มเข้ามาอีกเหมือนกันก็คือ Growth Pass หรือว่าบัตรจบการเติบโตเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วมันจะช่วยอะไรได้นะครับเขาก็บอกว่ามันน่าจะช่วยให้ผู้เล่นที่จบจากเซิร์ฟซีซั่นเนี่ยแล้วมาเล่นเซิร์ฟธรรมดาจะได้มีเป้าหมายว่าควรจะทำอะไรต่อไปดีนะครับ เป้าหมายมันก็จะมีทั้งระยะสั้นนะครับแล้วก็ระยะยาวเนาะระยะสั้นเนี่ยจะเน้นให้ผู้เล่นได้สัมผัสเนื้อหาหลากหลายมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นทำ life skill ไปทำนู่นทำนี่หลากหลายหลายอย่างเนาะส่วนระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยพัฒนาไปได้ไกลกว่าเดิมทำของได้โหดขึ้น ส่วนการบวกของทูบัลล่านะครับคือมันก็มีคนบ่นๆมาอยู่บ้างเหมือนกันว่ายากไปหรือเปล่าสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ว่าเขาก็ยังตัดสินใจนะว่าจะคงความยากไว้ที่ระดับเดิมก่อนนะครับส่วนเรื่องของตัวละครซีซั่นนะครับ จากเดิมถ้าเราสร้างไปแล้วแล้วเราอยากเปลี่ยนตัวใช่ไหม เราจะต้องลบตัวซีซั่นที่มีอยู่เดิมอะทิ้งก่อนแล้วก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมาเล่นใหม่ใช่ไหมครับ แต่ในเซิร์ฟซีซั่นครั้งนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มระบบให้สามารถโอนเลเวลแล้วก็ skill point จากตัวซีซั่นที่เล่นอยู่เนี่ยไปยังตัวซีซั่นตัวใหม่ได้เลยที่เราอยากจะให้เป็นตัวซีซั่นนะต่อมาก็คือมินิเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เล็กๆ ส่วนตัวสำหรับนักผจญภัยเลย เวลาเราไปฟาร์มมอนนะครับ ไปทำอะไรก็จะไม่เจอคนอื่น คือมีแต่เราเลยมินิเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะสามารถชวนเพื่อนเข้ามาได้สูงสุด 30 คนนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาการใช้งานจำกัดแค่ 1 วันเท่านั้นนะ พื้นที่ที่ไปได้ก็จะจำกัดไว้ด้วยนะครับ รายละเอียดว่าที่ไหนไปไม่ได้บ้างเนี่ยอาจจะต้องรอดูกันอีกทีเนาะแน่นอนว่ามินิเซิร์ฟเวอร์นะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยอยากเข้าก็เข้าได้เลย ไม่งั้นทุกคนก็จะแบบเข้ามินิเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ คือไม่ต้องเจอกันอีกแล้วนึกออกปะไม่มีการหัวแดงแล้วถ้าแบบนี้นะครับสิทธิการเข้ามินิเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็อาจจะได้จากกิจกรรม หรือว่าต้องไปทำ quest พิเศษอะไรแบบนั้น ในตอนแรกเขาก็จะลองเพิ่มมินิเซิร์ฟเวอร์มา 20 เซิร์ฟนะครับโดยประมาณ เข้าใจว่าเป็นสำหรับตัวละครซีซั่นก่อนด้วยนะ หลังจากเซิร์ฟซีซั่นจบเนี่ยเขาถึงจะเอาไปปรับใช้กับเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปต่อเนาะรอบนี้เนี่ยเซิร์ฟซีซั่นสำหรับคนที่เล่นบนคอนโซลก็จะมาพร้อมกันกับ PC นะครับต่อมาก็คือระบบคฤหาสน์กำหนดอัปเดตวันที่ 15 กรกฎาคม ตำแหน่งคฤหาสน์หลังแรกเนี่ยจะอยู่ระหว่างไฮเดลกับชายแดนตะวันออกนะครับ ผู้เล่นก็จะสามารถเป็นเจ้าของคฤหาสน์นี้ได้นะครับ ตกแต่งได้ทั้งภายในทั้งภายนอก แล้วก็จะมีการเพิ่มไอเทมของตกแต่ง หรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับเข้ามาด้วย เรื่องต่อมาก็คือ a t o r a x i o n ครับ ทีมแรกชื่อว่าบามาเคีย อัปเดตในเกาหลีไปแล้วนะ ในวันที่ 2 มิถุนาที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าพอดีว่าอัปเดตเนี้ยมันใหญ่นะ มีอะไรต้องแปลเยอะนะครับ ฉะนั้นในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเนี่ยแล้วก็ในคอนโซลด้วยจะมาในวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ ส่วนทีมต่อไปเขากำลังเตรียมอัปเดตชิคาราเคียนะครับ ระดับความยากเนี่ยก็จะสูงกว่าบามาเคียด้วย ในชิคาราเคียเนี่ยก็จะมีบอสอาวุธโบราณชื่อว่าเซนทีรูทอสอยู่นะครับ มี teaser สั้นๆมาเปิดให้ดูกันด้วย ก็เดี๋ยวผมเอามาแปะไว้ให้แล้วกัน ชิคาราเคียนะครับจะเข้า Global Lab วันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ ส่วนโยรุนาเคียกับโอเจเคียก็วางแผนว่าจะอัปเดตให้ทันภายในปีนี้เหมือนกัน มี spoil ด้วยว่าในพื้นที่สุดท้ายโอเจเคียเนี่ยนะจะมี NPC อิเลสรานะครับออกมาเป็น Final Boss ใน quest หลักอ t ทรักซิออนด้วย จบกันไปกับอัปเดตเดือนกรกฎานะครับ ต่อมาก็เป็นอัปเดตเดือนสิงหาเนาะ เริ่มกันที่ 12 สิงหานะครับ จะมีการอัปเดตมินิเกมที่ชื่อว่ายาเข้ามา เป็นมินิเกมที่เกี่ยวกับไพ่แล้วก็ลูกเต๋าอ้างอิงมาจากเกมยักษ์ ใครสนใจลองกดไปอ่านใน description ได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ต่อมา 19 สิงหานะครับ จะมีการอัปเดต map สนามรบแดงใหม่ มีเตรียมไว้ 2 map ด้วยกัน แต่ว่าจะอัปเดตมา 1 map ก่อนนะครับ อีก map เนี่ยจะตามมาในเดือนกันยาหรือไม่ก็ตุลาเนาะ map แรกจะเป็นโซนเซเรนเดียภาคเหนือที่มีแม่น้ำตัดผ่านสามแยกนะครับ เขาบอกว่ามันจะมี laning phase ด้วย คืออะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีคนนึงเนี่ยได้รับบทเป็น commander นะครับ เป็นหัวหน้า คอยให้คำสั่งให้ buff เพื่อนอะไรแบบนั้นนะ ส่วน map 2จะเป็นโซนเมืองหลวงบาเลนเซียเลยนะครับ ความพิเศษก็คือมันจะมีเรื่องของการครอบครองพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือใครใส่ชุดพรางเข้าสนามรบแดงเนี่ยมันจะไม่ซ่อนชื่อแล้วนะครับต่อมาก็คือวันที่ 26 สิงหานะครับ จะมีอัปเดตความหวาดกลัวทะเลลึก เป็นพื้นที่ล่าที่โหดมาก โหดแค่ไหนเนี่ยไม่รู้นะครับ แต่เขาบอกว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยต้องโซโล่เท่านั้น แล้วก็จะมีเรื่องการจำกัดการมองเห็นด้วยนะครับ อาจจะมองได้ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอดู คอนเทนต์ 26 สิงหายังไม่หมดครับ จะมีซีซั่น PVP เข้ามาด้วย จุดประสงค์หลักที่เขาพูดเนี่ยมี 2 อย่างนะครับ ก็คือทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าถึงเนื้อหา PVP ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเนื้อหาเฉพาะต่างๆ เข้ามาได้มากขึ้น ทำให้ผู้เล่นเนี่ยจะสนุกกับการ PVP ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เนื้อหาเฉพาะที่ว่ามีอะไรบ้างล่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่น สงครามแบบ 10v10 นะครับ แล้วก็ประตูแห่งโซลาเรเนาะ จะเป็น arena ที่มีจัดอันดับมีให้เลือกเล่นแบบ 1v1 หรือว่า 2v2 นะครับ ส่วนของสงคราม 10v10 เนี่ยแต่ละทีมจะมี 10 คน แล้วก็ต้องเป็นอาชีพที่แตกต่างกันไป 10 อาชีพด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการแข่งขันชิงแชมป์นะครับจัดขึ้นในหลาย ๆ เซิร์ฟเวอร์เลย เริ่มจากเกาหลีใต้นะครับ ไต้หวันฮ่องกงมาเก๊า ญี่ปุ่นนะครับ ไทย แล้วก็เซิร์ฟ 4 ย้อนกลับมาที่ซีซั่น PVP นิดนึงนะครับ เขาบอกว่าผลรวม APDP เนี่ยเขากำหนดเกณฑ์ไว้ที่ 620 ถึง 630 อันนี้ผมไม่แน่ใจความหมายเหมือนกันว่ามันหมายถึงยังไงนะครับ อาจจะต้องรอดูกันอีกทีเนาะพอจบซีซั่นเนี่ยก็จะได้ของตามอันดับด้วยนะครับ ยิ่งอันดับสูงๆเนี่ยก็จะได้ของ rare อย่างฉายาพิเศษนะครับ อาวุธแบบพิเศษอะไรแบบนี้ ระยะเวลาซีซั่น PVP เนี่ยอย่างน้อยเขาบอกว่าอยู่ 1 เดือนนะครับ แต่ว่าอาจจะยืดออกไปอีกนะครับ เป็น 2 เดือนหรือว่า 3 เดือนก็ได้ สรุปซีซั่น PVP สร้างขึ้นมาให้ผู้เล่นในช่วงพัฒนาฝีมือเนี่ยเข้าถึงการ PVP ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนคนที่ PVP โหดๆอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้ไต่ rank กันไป จบละเดือนสิงหานะครับไปต่อเดือนกันยาเลย 2 กันยานะครับจะมีอัปเดตดีเน่แห่งจินตนาการเข้ามา และแน่นอนว่าเหมือนที่เคยพูดไปในงานเลี้ยงคาเฟออนนะครับมันจะวิ่งบนน้ำได้ด้วย เพียงแต่ว่ามันคงไม่ได้วิ่งได้ระยะไกลอะไรขนาดนั้นนะครับทำมาเป็นเอกลักษณ์ให้ดีเน่ซะมากกว่า ทีนี้ก็ข้ามมา 30 กันยาเลยนะครับ จะมีการปรับปรุงระบบการค้าใหม่ด้วย เขาจะรวมราคาตลาดสินค้าการค้าเนี่ยให้เป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ จะได้นำการแปรผันของราคาตลาดมาใช้วางแผนทำการค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เพราะว่า ไม่เคย trade run ในเกมเลยนะครับ ยังไงก็รอดูอีกทีแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการเข้าร่วมกับกลุ่มการค้าด้วยครับ อย่างถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องเราจะรู้ว่ามันมีกลุ่มการค้าหลายกลุ่มเลยนะครับ อย่างกลุ่มการค้าเซียนของคาเพออนนะครับ หรือว่ากลุ่มลาบาเนียของบาเลนเซียนะครับ อาจจะมี quest ของกลุ่มการค้าที่เราอยู่เนี่ยให้ทำเพื่อเพิ่มอิทธิพลนะครับ ขยายเขตไปทำการค้าได้มากยิ่งขึ้น ยิ่งอิทธิพลสูงขึ้นเนี่ยเราก็จะซื้อขายของล้ำค่าได้นะครับ เทรดของได้หลากหลายขึ้นอะไรแบบนี้ เป้าหมายสูงสุดคือเราเนี่ยจะเป็นผู้นำที่ตำแหน่งสูงสุดในกลุ่มการค้าได้ด้วยนะครับ ใหญ่ขนาดที่ว่าจัดการเมืองได้เลย ในที่นี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจัดการยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องพาหนะนะครับ พวกรถม้าลาอูฐนะครับเขามีแผนเหมือนกันที่จะเพิ่มวิธีการต่อเติมพาหนะ คล้ายกับการต่อเติมเรือสำเภาเข้ามาด้วยนะครับ รถม้าเนี่ยก็จะอัปเกรดได้นะครับ อูฐเนี่ยก็จะเอามาหลาย ๆ ตัวเพื่อทำเป็นคาราวาน trade ในทะเลทรายได้นะครับ ส่วน trade เรือเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะต้องรอขยายพื้นที่ด้านบนของท่าเรือรัฐไปก่อนนะ ซึ่งอาจจะอีกสักพักเลยนะครับจบเดือนกันยาแล้วโอเค มาต่อเดือนตุลากันนะครับ 14 ตุลาจะขยายอาณาเขตเออร์เวียไปที่มอนในโซนคาเพออนและกับเพิ่มบอส raid guild นะครับดวงดาวรัตติกาลเข้ามาด้วย เขตเออร์เวียในคาเพออนเนี่ย AP ขั้นต่ำจะต้องอยู่ที่ 340 ขึ้นไปนะครับ ส่วนโซนโหดสุดเนี่ยก็คือตรงโซนกระดูกอะที่เป็น Hex Mary นะครับ AP 340 ขึ้นไป โอ้ยมันเดือดจัด โซนพวกนี้เนี่ยจะมีสภาพแวดล้อมพิเศษที่มีผลต่อ AP ของเราด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้เราเล่นแบบดันจน AP 340 เองเลยเนี่ย <laughs> เขาก็พูดแล้วว่ามันยากมากเลยครับ ต่อมาก็คือการปรับปรุงตัวละครเดิมนะครับ จะปรับปรุงทั้งหมด 17 ตัวด้วยกัน ก็คืออาชีพเดิมๆทั้งหลายเนี่ยปรับหมดเลยนะครับ ส่วนอาชีพใหม่ๆก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีแล้วนะ จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนี่แหละครับ การอัปเดตครั้งแรกก็จะมาในช่วงกลางเดือนตุลา แล้วหลังจากนั้นเนี่ย 2-3 สัปดาห์ก็จะอัพจนครบทั้งหมดนะแล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ระยะยาวเลยนะครับ ก็คือการยกเครื่องการเล่าเรื่องภายในเกมเนาะ โดยจะเริ่มจากการเพิ่มประสิทธิภาพโหมดแนะนำการเล่นหรือว่า tutorial แล้วก็เพิ่มพวก cutscene ระหว่างทำ quest หลักด้วยนะครับ ตัวอย่างหน้าตาที่เขายกเครื่องมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมตัดมาใส่ให้ดู ใครดูไปแล้วหรือว่าขี้เกียจดูกดข้ามไปได้เลยนะครับ ไปส่วนต่อไปได้เลย
깼어? 악몽이라도 꾼 거야? 잠꼬대까지 하던데. 이제 곧 붉은 태양이 쓰러져야 할 시간이야. 지금 출발해야 돼. 꽤 힘든 여정이었지. 여기까지 함께한 건 네가 처음이야. 자, 이제 움직이자. 조금만 더 힘내줘. 드디어 도착했어. 아투르의 요람에.
어리석은 자들. 다치진 않았지? 늘 험한 일을 맡아줘서 고마워. 저게 바로 고대 카부아의 결정병기 아토르. 저 거인이야. 우릴 종착지로 데려다줄 열쇠. 빠르게 쫓자. 낙타를 불러. 아토르, 나를 히스트리아로. 왜 아무 반응이 없지? 설마 카르티안 할멈이 끝까지 장난을.
네, 시연 여기까지고요.
โอเค ก็จบกันไปแล้วกับตัวอย่างที่เขาให้ดูนะครับ โดยภาพรวมผมว่าดูดีใช้ได้เลย แล้วก็อันเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ตอนอัปเดตจริง เขาบอกว่ามันจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ มากกว่านี้แน่นอน ยังไงก็รอดูกันต่อไปเนาะ ปิดท้ายนะครับ อย่าลืมไปรับหางดวงจันทร์มอดไหม้ในตัว Y กันได้นะครับ เอาไปแลกเป็นหินดวงจันทร์มอดไหม้ได้ 28 ก้อนด้วยกัน <laughs> ประหยัดเวลาทำประดับ V ไปได้ 14 วันเลยนะครับ เท่านี้ก็หมดเรื่องการอัปเดตแล้วครับ เพิ่มเติมก็คือส่วนของการอัปเดตที่เขาพูดเนี่ยจะอยู่ถึงประมาณ 1 ชั่วโมง 35 นาทีตามเวลาในคลิปย้อนหลัง Live นะครับ ถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเนี่ยก็ลองไปดูกันได้ ส่วนที่เหลืออีก 2 ชั่วโมงกว่านะครับ คือ Live เนี่ยมันยาว 4 ชั่วโมงทั้งหมดเนาะ มันจะเป็น keyword talk ที่เอา Q&A มาตอบอะไรพวกนั้นนะ อันนี้เนี่ยผมจะขอรอ GM Note สรุปออกมาก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันหลังจากนั้นนะครับ ใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกยอด sub เลยทุกยอดวิวด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยตัวอย่าง Ranger นะครับที่เขาเอามาให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกัน ไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ